ที่เป็นคนกระบี่ค่ะ แต่ว่าที่มาอยู่นคร เข้าปีที่สิบสิบสามสิบสี่แล้วค่ะ มาอยู่จนกลายเป็นคนนครไปแล้วค่ะ <laughs> หลักๆงานของแม่ขายเองก็จะเป็นงาน นั่งดิบพวกนี้ค่ะนี่คืองานของเราสินค้าของเราอ่ะมัน ตอบโจทย์ลูกค้าแล้วก็ ลูกค้าทุกคนสามารถซื้อกันง่ายๆซื้อได้โดยที่ว่าไม่ต้องคิดมากนะคะที่ว่าเป็นนั่งแพที่ว่าเป็นงานของบ้านเรางานชุมชนเลยนี่คือนั่งที่เราใช้ของเป็นหลักเลยเราก็ทำกันอยู่ ที่ห้าขวบเลยแหละ งานก็คือทำกัน แทบทั้งหมู่บ้านเลยด้วยซ้ำค่ะ สินค้าที่อยากแนะนำนะคะ ก็คืองานคาดเอว ตัวนี้จะคาดเอวได้สะพายได้เซียนพระจะชอบกันมาเพราะว่ารุ่นตัวนี้มันเป็นใบใหญ่สามารถใส่ข้องได้อยู่เป็นได้ทั้งคาดทั้งสะพายได้แล้วก็คาดเอวได้ค่ะ เงียบมากนั่งก็ดีมากๆเลยค่ะ ใช้ไปสักพักนั่งจะเป็นเงาสวยมากๆค่ะ ตัวนี้นั่งดิบธรรมชาตินะ ที่ไม่ได้ฟอกสีนะคะ เหมือนสลาดที่ดีค่ายนะมีวันอังคารอังคารที่จะมาลาดหัวถนนทุกคานเลยค่ะ วันเสาร์อาทิตย์ที่จะค่ายอยู่ลาดเสาร์อาทิตย์นะคะลาดเช้าเสาร์อาทิตย์ธนาคารถูกฟังค่ะ